เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับพบกับผม Shadow Roleplay นะครับ วันนี้เราก็จะมา ดูความคืบหน้าของเซิร์ฟนะครับ อย่างที่ได้บอกกัน ไปนะที่ Shadow Roleplay ปิด เพราะว่า มีปัญหาหลายอย่าง ตอนนี้ก็มาเปิดเซิร์ฟใหม่นะครับ ชื่อ Ultra City นะครับ อ่า ก็เพิ่งเปิดเลยตอนนี้ผมเล่นคนเดียวละ เป็นนายกเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ไม่ได้มาสอนโหลดนะ แต่ว่า จะให้ลิงก์โหลดไว้ แล้วก็ไปดูคลิปเก่าที่ผมสอนนะ วันนี้ก็ถ้าเสียงไม่ชัดก็ขออภัยด้วยนะครับ พอดีว่าไมค์ช็อต หนักเลยแหละ ผมก็เก็บตังค์ซื้อใหม่อยู่ ตอนนี้ ไมค์มันช็อตครับ ตั้งแต่คลิป พับจี ละ นี่ก็พามันเล่นชิวๆนะ ไม่ได้ไม่ได้ทำอะไร ปกติอันนี้ พวก mod mod ผมก็ยังไม่ได้ลงนะครับ เพราะว่า รอระบบมันโอเคก่อน ปกติผมก็จะลอง mod ไว้แล้วนะ แต่หา mod ไม่ได้ อันนี้ผมก็ทำ mod นะครับ แต่ว่ายังไม่ชำนาญเท่าไหร่นะ เออ นิดนึงครับ อยาก ไม่มี วี ไอ พี แล้ว นี่ก็พามารีวิวชิวๆลิงก์โหลด ใต้คลิปเลยนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าใครอยากเข้านายก เดี๋ยวผมจะทิ้งเฟซไว้ให้ แล้วก็ลิงก์สำหรับคน สำหรับคนที่ยังโหลดไม่เป็นนะครับ วันนี้ก็เล่นชิวๆก่อน ผมลงผมลงไปแล้วแหละเอ็มอะแต่ว่ามันมี stand stand ข้างหลังอะเดี๋ยวให้ดูกันใครไม่เข้าใจก็ทักเฟซมาได้นะผมเฟซว่าแต่ว่า อย่าป่วนนะครับ ป่วน ป่วนคือผมประจานเลยนะป่วนอะ แต่ไม่มี stand อะผมไม่ได้ลงเสียงไว้ด้วย โอ้ครับ เสียงไม่ใช่ก็ขออภัยด้วยนะครับ นี่ไปใส่คาบูด้วย อามีเดี๋ยวผมก็หา mod มาลง ก็วันนี้ก็ ขอลาเพียงเท่านี้นะครับ ลิงก์โหลดอยู่ใต้ล่างคลิปอย่าลืมกดกระดิ่งกดตามกดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบาย